แม่นบ่นี่ผาโศกนี่แม่นอยู่บ่ แม่นอยู่บ่เก็บเปอร์ เป็นผาโศกบ่นี่
โอ้
อีกกิโลแปด ป๊าดเกือบสองกิโล
จะไปหาใบลูกเขานั่งกินเบียร์อยู่
ไปกันต่อ
นี่ไง พี่ยับเรามาเล่นดินกันไหม เบิ้ลมาอุ้มฉันหน่อย เอากระปุกตัวนี่ เดี๋ยวรอกันก่อนเล่นอยู่นี่แหละ
ไปเดิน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  เดินเดินมันจะค่ำก่อนเดินทางลงมามันจะมืด
นี่
ไปเร็ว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 
ทางแคบจัง
เออไป สู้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  คุณ แม่ไปก่อนแล้ว
พี่เหรอ
จับดีๆเด้อจับดีๆ
ไม่เราไปก่อน เฮ้ย
โอ้ยทางขึ้นพี่น้อง อันนี้เขาใส่ทาง ที่ชาวบ้านเป็นทางของป่าขึ้นไปครับ ผมคิดว่าจะมีคงอีกจะมีอีกทางหนึ่งที่จะขึ้นไปได้สะดวก
พ่อนี่
เห็นไหมเออ
ไป ใกล้ที่หอดแล้ว
อีเท่าพูด โอ้ยเก่งเว้ยอีเท่าเนี่ย ฮะ
ไปไม่ต้อง
นี่ไอ้พูดเองเองเนี่ย ห่วยน้องใหม่เลย
พี่แก้วพี่นะ
มาถึงแล้วครับทีมงานหนองจาน
เอาวางไว้
ปีนเขาขึ้นมานะครับเก่งมาก
สะสมแล้ว
นี่ทางขึ้นผาโศก
ให้เพื่อนไปแบบนี้เดี๋ยวเขาตามไปเอานะ ว่าที่ถึงเขาจะตามไปเอา หรือว่าหยิบมาดูเฉยๆก็ได้
คุ้มค่ากับการขึ้นมา สุดยอด
แล้วไหนอ่ะ
คุ้มค่ากับการขึ้นมาอีหลี
ด้านบน
ไม่ถ่ายไว้นี้ลูก เอาหันหน้ามา เฮ้
แป๊บนึงเขาไป
โอ้โหบรรยากาศ
แม่ทำไมหินมันเป็นแบบนั้นอ่ะไปไหนต่อกัน
เอาเอาถ่ายรูปตรงนี้แม่จะถ่ายให้อ่ะ เร็ว
มายืนยืนยืน
อ่ามองกล้อง หนึ่งสอง ไป โอเค
มาลูกมา ใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้ถึงจุดหมายแล้ว
เวลา
ถึงแล้วครับถึงแล้ว อย่าวิ่งอย่าวิ่งอย่าวิ่ง
เอาไปฟันโตค่ะกลับได้กี่ได้
มาถึงแล้วไอ้เปิ้ลมาถึงแล้วครับผาโศกครับอุบลราชธานี โอ้ยคุ้มค่า ต้องการเดินขึ้นมาหน่อยเปิ้ลเนาะสวยมาก
อ่ะเพื่อนมายืนถ่ายตรงนี้
ไหนละอ่างคุดขี้
นี่ไง เพื่อนมาถ่ายตรงนี้
โอ้ยนี่มีน้ำอยู่เปิ้ล
นี่อ่างกุดขี้
ไปถ่ายตรงนั้นแกเปิดเอาพ่อผู้ถ่ายข่อยก็เด็กหน่อย
นี่เลย
แล้วแล้วล้างหน้าล่ะ
ไฮไลท์ของอุบลราชธานีก็คือที่นี่ อ่างกุดขี้ผาโศก
โอ้สูงแฮะ
สวยงามครับ
โอ้ยอย่าบอกเถอะมันเสียว ไปล้างหน้าจบๆแล้วก็เฝ้ากลับก่อนที่มันจะมืด
ระวังด้วยลูก
แล้วล้างหน้าตรงไหนนี่
เอาเอามองกล้องหน่อย มองกล้องมองกล้อง
โอ้ยออก
นี่ วิวสุดยอดเลยครับถึงแล้วครับผาโศก
โอเค
สิบหกนาฬิกา สี่สิบนาทีนะครับ
มาเร็ว
ไปครับพี่น้องเขาสิเดินทางกลับได้บัดนี้ เพราะว่าทางลงค่อนข้างที่จะมืดครับ
ส่งให้พี่เบิร์ดดูก่อน
นี่แหละความพยายามของเรา
สวัสดีครับผาโศก
มาเราได้แค่อันนี้หรอ
เรื่องเรื่องสบายเลย ถ้าเลยอยู่ข้างมา ทางนี้
เออไปนี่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 
วิวย่ำแรงครับพี่น้อง ผาโศกอุบลราชธานี รถยนต์บ่สามารถขึ้นมาได้นะครับต้องเดินทางขึ้นมานะครับ ตามทางธรรมชาติที่ชาวบ้านเพิ่น
เขาไม่คือสูง
ใส่เดินป่านะครับใส่เดินหาของป่า
ไปยืนดูกับน้องนี่ลูก
เดี๋ยวไปว่าพวกเขามันคือสูงของเขา
อ้าวหันมา
หน่อยที่ไทยก็ไปหาฉันก็ได้
อันตรายหน้าผาสูงชัน นะครับ ทางลุ่มก็จะเป็น ที่ไร่ที่นาของชาวบ้านนะครับ ช่วงนี้ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเก็บเกี่ยวนะครับ ก็จะมีข้าวเหลืองนะครับ
แป๊บเดียวนี่
เนี่ยวิ่งประจำเลยเนี่ย
อันนี้คือทางขากลับครับทางเก่านะครับ
ตัวจะเล่นเนี่ยสบายต้นต้นที่ไปยังไม่ได้ทำอ่ะยังยังเนี่ย
ผาโศกขึ้นได้สองทางครับ ทางขึ้นที่แรกอยู่น้ำตกสอยสวรรค์นะครับ แต่ว่าต้องใส่รถชาวบ้านพาขึ้นมานะครับ รถส่วนตัวขึ้นมาบ่ได้ ทางที่สองคือทางที่เราเดินมานี่แหละ ย่างขึ้นมาทาง ลัดเลาะมาทางป่า ที่ชาวบ้านเพิ่นหาของป่า วัดตะมุยแม่นบ่ ขึ้นมาทางชุมชนตะมุยตะมุยเนาะ
อืมไป
บ้านตะมุย หินมันเหมือนกับหินดินดานอยู่ไอ้ หลังด่านเลยเนาะ
โอ้ยกากขวาง
เวลาน้ำไหลนี่คือสิงามเนาะเวลาน้ำมันไหลเซาะ ตามพระลานหินนี่ไหม บรรยากาศยามแลง ผาโศกอุบลราชธานีครับพี่น้องครับมีโอกาสมาเยี่ยมมาเยือนเด้อ ผู้ใด อยากมาสัมผัสบรรยากาศธรรมชาติแบบนี้ครับ
แต่ว่าลงหนีตัวมันเร็วกว่า
ลาไปเลยบรรยากาศของ ผาโศกอุบลราชธานีครับพี่น้อง สำหรับวันนี้ กล่าวคำว่าสวัสดีครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเขาบอกว่ามีทางไปอยู่ แล้วเขาไปต่อ เออเขาจะลงไปอยู่จะลงไปตามปลาเรียบร้อย ได้ทางไหนลงไป นี่บอก